ระยะยิ่งไกลมันก็ยิ่งสว่างน้อย
ที่แต่มันไม่สว่างแค่นั้นแหละ
ไม่ระวังไงเรื่องแสงหรือเปล่า
มืด เปิดเลย เอานั่นแหละ
นั่นเป็นไง เห็นพอดีไหม การขยับเนี่ยมันละเอียดมากไม่ใช่ว่าจะขยับ ไอ้ ยิ่งไกลยิ่งต้องขยับน้อยยิ่งใกล้ยิ่งขยับเยอะ เมื่อว่าใกล้ขยับไป20 เซน พอขยับไปครั้งต้อง ไม่เยอะต้อง10 เซนอะไรเงี้ย เพราะว่าพอไกลมันจะกว้างมันจะขึ้น ความไกลมันจะได้ความกว้าง
ไอ้นั่น
ไม่ใช่ว่า
มันถ่ายคลิปแล้วไอ้ มันอยู่กลางแจ้งไงมันก็เลยสว่างก็เลยเห็นหมด
ต้องแสงมาทั่วอยู่แต่น้ำอย่างนั้นมันเห็นหมดแหละ น้ำว่างๆถ้าบางต้นไม้หรือว่าบางบ้านบาง ตูหน้าต่างแสงเข้าไปทางซ้ายทางขวามัน เทคนิคต้องจำไว้ดี ไม่งั้นมันจะเป็นช่างถ่ายภาพนะ มันต้องมีข้อมูลอยู่ในหัวสมองแล้วว่าจะ ซ้ายขวายังไง แสงเข้าทางไหน มันต้องเชี่ยวชาญไม่ใช่ว่ายกมาถึงถ่ายนึกถึงถ่ายทีนี้ มันจะปุ๊บมันจะได้ ไม่ปุ๊บมันไม่ได้ นั่นกดตายเลย
กดแล้ว ฉันบ่น อยู่นั่นแหละ เป็นคนแก่
ก็ไปลงคลิปบอกว่า
เป็นคนแก่แล้วบ่น
เลยคนแก่ไม่มีลูกหลานดูแลต้องกินข้าวสองคน นี่ก็ผมชมใจ แก่สองคน นี่ลูกหลานมา แกใกล้ปังแล้ว สร้างคอนเทนต์นะ ต้องมีหัวข้อเรื่อง แม่คุณตั้งหัวข้อว่า ยิ่งนักเป็นเศรษฐี เห็นไหม
เศรษฐีปลอมตัวมา
ยังเป็นอย่างนั้น เรียกว่าหลอก
ฉันโดนด่าอยู่เรื่อยเลยบอกว่า
จริงๆ
fake news ช่องนี้มัน fake news fake news ก็อย่ามาดูเขาสิ
เลยว่า
แล้วใครไม่ทำเพื่อยอดวิวหรอกก็ทำเพื่อยอดวิวกันทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็น
เรียกดึงดูดความสนใจ
ไม่ว่าจะเป็นไอ้แอปฟ้าแอปดำแอป แดงอะไรก็แล้วแต่
ไม่มีอะไรดึงดูดไม่มีอะไรมากระตุ้น ความสนใจ มันก็ไม่ ดู แม่พจน์มันก็สนใจของมัน บอกว่าจริงๆนั่นบอกว่าจริงๆคนก็ไม่เชื่อ มันบอกว่าจริงมันก็เลยเชื่อ
มันต้องกลางคืนมันถึงจะเห็นเพราะไอ้ตัวนี้มันแสงมันอยู่ข้างนอกมันจ้ากว่าข้างในไง
เห็นกั้นหน้าต่างด้วย
งั้นต้องมี เปิดไฟดวงใหญ่อยู่ตรงเนี้ย มันถามหาเรา
สัญญาณมันเข้ามากันกับผม
เมื่อคืนคุยกับน้องตุ๊กแหละ บอกว่า ไปคำชะโนดไปไหว้
อะไร
น้องตุ๊ก
ด่าทำวีมันเหรอ
นี่แหละหาเศรษฐีเนี่ย
มันจะไปเป็นด่าก็ทำไม
ไม่ต้องพูดเลย
เนอะยังกำลังไม่พูดใช่ไหม พูดเรื่องบ้าน ต้องเลยผลยาวอารมณ์
ทีนี้ก็ไปไหว้ปู่ ของเลย ตาพล
เขาเหรอ
แล้วเขาไป พระธาตุนาดูน กลับมา ถูกรางวัลข้างเคียงได้200,000 ตอนนั้นจนหนักมากเลย
มันยังหมดแล้ว
ไอ้เงิน ช่อง YouTube ก็โดนปิดการสร้างรายได้ ก็เลย มีเงินอยู่นิดหน่อยก็เลยไปเที่ยวกัน ไปไหว้ คำชะโนดลงไป พญานาคตะพล แล้วก็ไปพระธาตุนาดูน กลับมาก็เลยถูกหวย200,000ให้แม่ไป70,000นี้ก็ซื้อโทรศัพท์ ซัมซุง Galaxy S 30,000 แต่ตอนนี้หมดแล้ว
มันก็เรียกว่าชีวิตแต่มันต้องมีความเสี่ยง ถ้ามีความเสี่ยงก็ไม่มีรสชาติ เหมือนกับว่าเซ็งนะเนี่ยคนรวยก็เซ็งได้เบื่อได้ เหมือนคนเบื่อได้มีอยู่จุดนึงมันเบื่อ อย่างไปลองบางอย่างทำบางอย่าง
บอกว่าพี่ข้าวก็โดนปิดไปเป็นเกือบปีอ่ะ
ต้องเปลี่ยนนะ
ก็เลยหันไปทำเฟซแต่ว่าไม่ work พอเปิดสร้างรายได้ได้สมัคร ผ่านการอนุมัติก็เลยมากลับมาทำ YouTube ใหม่ นี้ฉันไลฟ์สดไง ไลฟ์สดคนเข้ามาดูเยอะ บอกว่าเฮ้ยพี่ข้าว คนเข้ามาดูช่องพี่ข้าวเยอะกว่าของหนูอีก แต่คนไลฟ์ไม่รู้ไงว่า คนดูเท่าไหร่ มาดูเป็นพันน่ะ โหของหนูแค่800-900คนเอง ของข้าวเป็นพันเลย
แต่ว่าไอ้คุยอย่างนั้นบางทีไป กระทบอะไรทางนึงก็ไม่ดีหรอกต้องกลางๆแล้วก่อน ข้อมูลหรือว่าอย่าไป โจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะ อย่าโจมตีรัฐบาลอย่าโจมตีฝ่ายค้านอย่ายิ่งพรรคการเมืองนี่อย่าไป ไม่ได้เลยเดี๋ยวเดินกีดกันไปอยู่อีกฝั่งหรอก ใช่ไหม คือเอาข้อมูลวิชาการหรือว่าไอ้
กินข้าวเช้าพี่น้องอิ่มแล้วกัน
ยัง